สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมาทำการทดสอบจะมาทำการรีวิว เครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อโซนี่รุ่น VPL-CX120 นะครับ สำหรับสเปคของเจ้า Sony Projector นะครับ Sony VPL-CX120 ตัวนี้นะครับความสว่าง 3,000 ลูเมนครับ Contrast Ratio 2,200 ต่อ 1 นะครับความละเอียด 1024 คูณ 768 หรือว่า XGA นะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบนะครับฉายเข้ากำแพงกันเลยนะครับวันนี้ทดสอบกลางวันแล้วก็ฉายเข้ากำแพงกันนะครับมา เปิดเครื่องนะครับทำการทดสอบได้เลยนะครับปุ่ม power อยู่ตรงนี้นะครับตัวนี้ จะไม่มีช่องต่อ HDMI นะครับมีเพียงช่องต่อ VGA แล้วก็ช่องต่อวิดีโอนะครับคุณผู้ชมครับ มาแล้วครับคุณผู้ชมครับนนแล้วครับฉายเข้ากำแพงนะครับวันนี้ Sisaket Channel นะครับทำการทดสอบฉายเข้ากำแพงนะครับให้ทุกท่าน ได้ดูได้ชมกันนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ความแจ่มความสว่างนั้นจะมีมากขนาดไหนนะครับคุณผู้ชมครับเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ถ้ามันไม่เจอสัญญาณแบบนี้ให้เรากดที่ปุ่ม Input ได้เลยนะครับเมื่อกดที่ Input แล้วมันก็จะเจอสัญญาณครับนี่ครับเจอมาแล้วครับสัญญาณมาแล้ว ผมจะทำการทดสอบนะครับเล่นไฟล์ภาพยนตร์นะครับที่ผมได้ โหลดไฟล์มาจากใน YouTube นะครับแล้วก็เอามาลงไว้ในแฟลชไดรฟ์นะครับเอาไว้ทดสอบโปรเจคเตอร์นะครับเดี๋ยวผมหาไฟล์ที่ผมเคย ทดสอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่นะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับดูครับ ฉายเข้ากำแพงครับ ถือว่าภาพแจ่มนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ โซนี่นะครับ VPL-CX120 นะครับ ตัวนี้ถือว่าใช้งานได้แจ่มทีเดียวครับฉายกลางวันนะครับ
Here we go. Here we go.
ฉายเข้ากำแพงนะครับได้จอใหญ่แล้วก็ชัดดีทีเดียวครับ Sony VPL-CX120 นะครับคุณผู้ชมครับ ดูครับคุณผู้ชมดูภาพนะครับ ถือว่าชัดเจนมากๆนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับเจ้า Sony 3,000 ลูเมนตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับ ภาพสวยนะครับคุณผู้ชมครับสวยงามแล้วก็แจ่มสว่างทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ สำหรับเจ้า Sony ตัวนี้นะครับ ถือว่าไม่ธรรมดาเลยครับคุณผู้ชมครับ ให้ภาพฉายได้จอใหญ่แล้วก็สวยงามนะครับ เนียนกริบเลยครับคุณผู้ชมครับ สำหรับเจ้าโซนี่ตัวนี้นะครับ Sisaket Channel ครับเสนอขายในราคา 5,900 บาทนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 ครับ เอกชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ
I'm just a huge fan of the sport.